ผิวหน้าก็ไม่ต่างอะไรจากผิวบ้าน จะสวยได้ต้องเริ่มจากความใส่ใจ จะทาอะไรก็ต้องมั่นใจว่าของที่มีมันดีจริง อย่างแรกเลย สิ่งสกปรกจัดการให้มันจบไปตั้งแต่ตอนนี้ ตรงไหนไม่เรียบก็กลบให้มันเกลี้ยงไปเลย แต่ถ้ายังเรียบไม่พอ ตามด้วยรองพื้นลงไปเบาๆ จะได้ติดทนไปนานๆ และสมัยเนี้ย สวยอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องมั่นใจได้ทุกลุค พร้อมรับได้ทุกสถานการณ์ เลอะ ร้อน ก็ต้องรอด เพราะไม่ว่าความสวยของผู้หญิง หรือความสวยของบ้าน ก็ต้องการการดูแลแบบผู้เชี่ยวชาญไม่ต่างกัน เหมือนที่เราเคยดูแลผิวหน้าของผู้หญิงเมื่อ 140 ปีที่แล้ว Nippon Paint
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับทรัพย์สกลโฮมโชว์นะครับ ผมต้อย ตัวแทนสี Nippon Paint นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องครับสีผสม อาคารบ้านนะครับผม สีผสมเนี่ยครับเปรียบเหมือนกับผู้หญิงคนเราที่แต่งหน้านะครับ หนึ่งมันก็ต้องมีการ รองพื้นมีเคมีโป๊นะครับเรามาเริ่มไล่ตัวสอยตัว แต่งสีสันกับบ้านกับ ใบหน้าของผู้หญิงนะครับผม เริ่มต้นเราจะต้องทำความสะอาดเสร็จแล้วเราต้องมีการใช้ เคมีโป๊เปรียบเหมือนแป้งนะใช้อยู่กับใบหน้าของหญิงกับไอ้รูรอยแตกร้าวของตัวบ้านนะครับให้ผิวเนียนนะครับผมสองเสร็จแล้วเราก็ต้องมา รองพื้น นะฮะมันต้องมีการรองพื้นด้วยนะครับรองพื้นก่อนที่เราจะมาแต่งหน้าแต่งตาให้ดูสวยงาม การรองพื้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องใช้ระยะเวลาในการ รองพื้นอยู่ประมาณ ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเพื่อให้การเซ็ตตัวของตัวสินค้าเหมือนกับเราพอกหน้าของผู้หญิง เราต้องทำให้หน้าตาสดใสสะอาดดูดีผิวงามนะครับสามเสร็จแล้วเราก็มาแต่งเติมด้วยสีนะครับผม แต่งเติมด้วยสีอาจจะว่า อายุการใช้งานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับอาจจะมีรุ่น 5-7 ปี 10-15 10 ปี 10-15 ปี ซึ่งแต่ละรุ่นของเราเนี่ยจะดูกันที่ว่าการเซตตัวของสี นะฮะ เหมือนกับที่เราผู้หญิงที่ว่าแต่งหน้าปุ๊บสีเราต้องลงให้ดูดีว่าเราใช้ความหนาความบางขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ซื้อครบ 3,000 บาท เราให้ทันทีนะครับเสื้อแขนยาวใส่นุ่ม ไม่ว่าจะใส่นอนหรือว่า ใส่ทำงานนะครับ ซื้อครบ 3,000 บาทแจกไปแล้วครับ1ตัวนะครับผมมารับได้กับที่ทางร้านทรัพย์กรมชนครับ2เราจะมีโปรโมชั่นดีๆอีก เป็น2เด้งให้กับทางร้านลูกค้านะครับเมื่อซื้อครบ 2,500 เรามีการลดท้ายบิลให้อีก100 บาท 5,000 ลดอีก300 บาท ช่วงโปรโมชั่นสูงสุด 7,000 เพียงแค่ 7,000 คุณได้ลดสินค้าให้บินอีก 500 บาทนะครับผม สนใจติดต่อได้กับทางร้านทรัพย์สกลโชว์ตามหมายเลขนี้ครับ 053-644-040 1 หรือ 094-298-4369 นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ